สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ นานๆ จะได้เจอกันเนาะขอบคุณแรงใจนะคะ ที่ให้กับคุณวิวมาตลอดนะคะ นานๆ เราก็จะได้มาลงคลิปสักทีหนึ่ง หน้าที่การงานพาเป็นนะคะโควิดพาไปด้วยค่ะทำยังไงถึงรอดจากโควิดอยู่สมุทรสาครทำยังไงถึงรอดจากโควิดนี่แหละค่ะ ตัวช่วย ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ อยู่บ้าน ไม่ออกไปไหนไม่ออกซื้อกับข้าวไม่อะไรค่ะมีอะไรกินอันนั้นปลูกผักกินเองด้วยค่ะ ปลูกผักกินเอง ปลูกแนมไว้ในกระถางบัวดินนะคะพี่ๆเพื่อนๆคือทางรอดของทุกคนนะคะดูแลสุขภาพดูแลตัวเองดีๆนะคะ คือการปลูกต้นไม้นี่แหละค่ะจะช่วยให้เรารอดจากการติดเชื้อข้างบ้านก็ติดค่ะอันนี้บิวก็ น่ากลัวค่ะกลัว กลัวมากค่ะ ก็ดูแลสุขภาพกันนะคะอันนี้มาชมบัวดินกันค่ะพูดเรื่องโควิดก็เท่านั้น ชมบัวดินกันค่ะพอได้ชมนะคะอีก2วันนะคะประมาณ2วันนะคะถึงจะมีดอกออกมาเยอะตอนนี้ดอกฟูเลยค่ะ ฟูกระถางเลยค่ะ ดอกฟูกระถางละ BM 309ค่ะ ออกดอกเก่งติดเม็ดเก่งค่ะติดเม็ดเก่งมากๆออกดอกเก่งมากๆค่ะ ดอกชุดเก่ายังอยู่เลยค่ะบิวไม่ได้ใส่ใจนางมากเพราะว่าบิวติดงานค่ะก็เลยติดงานด้านนอก การเดินทางทีก็หลายวัน นี่แหละค่ะ กลับมาก็ คิดถึงพี่ๆเพื่อนๆอ่ะลงวิดีโอให้ชมสักหน่อย ตอนนี้บิวทำขนมปังค่ะมีทำขนมปังทำขนมไทย พี่ๆเพื่อนๆสนใจก็มาช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ อยากให้ได้ชิมฝีมือของบิวเอง บิวทำหมูกรอบด้วยทำหลายๆอย่างอะค่ะแก้ แบบ แก้เครียดใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ก็แล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนได้ทำด้วยค่ะ อันนี้ดอกไม้ของคุณบิวเองปลูกเองกับมือนะคะ มาช่วยอุดหนุนด้วยนะคะคิดถึงพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะมีดอกไม้ก็มีหลายอย่างค่ะตอนนี้มัน ไม่ใช่หน้าของมันแล้วเนาะ ก็ต้องรอปีหน้าหน้าฝนมาอีกทีค่ะฝนมานางก็มาค่ะ ฝนมานางมาค่ะดอกก็จะมาเยอะ วันนี้คุยกันแค่นี้เนาะ เดี๋ยวบิวจะไปจัดการงานบ้านงานครัวแล้วก็จะทำขนมค่ะวันนี้จะทำขนมกัน อันนี้บัวดินที่ทำขึ้นมาเองนะคะที่ผสมเกสรเองอันนี้ทำเองค่ะ ตอนนี้มันเลยหน้าบัวดินไปแล้วเนาะฝนก็ไม่ค่อยมีแล้วอันนี้หลงมานิดนึงค่ะอันนี้บัวดินที่ ฝนมาบ้างนางก็ออกดอกให้ชมนะคะ อันนี้ ส้มปูนของ บิวตี้ฟูล กับส้มโอรสหรืออะไรประมาณนี้แหละค่ะเนี่ย ส้มโอรสประมาณนั้นนะคะ มีดอกเดียวค่ะ ทั้งบ้านเลยมีดอกเดียว ใครที่คุณบิวแถมให้ไปในการแบบ มาช่วยซื้อมาช่วยอุดหนุนนะคะ เลี้ยงให้ดีค่ะ ตัวนี้ออกดอกเก่งแล้วก็ติดเม็ดเก่งลูกเต็มเลยค่ะ ลูกๆเต็มเลย บิวก็หว่านๆลงไว้ อันนี้หัวขุดไปให้หลายๆท่านนะคะ ที่มาช่วย อุดหนุนก็แถมไปแถมไปค่ะ ก็เลยเหลือไม่เยอะค่ะ ก็แถมไปเรื่อยๆ มีมาก็แถมไป สำหรับดอกไม้สีนี้นะคะ บิวพยายามที่จะปลูกมานานแล้วค่ะ ก็ยังไม่เคยเห็นดอก อันนี้ครั้งแรกเลยค่ะ ที่ปลูกมา เหมือนสีเขาจะไม่ถูกโฉลกกับเรายังไงก็ไม่รู้นะคะ ก็นี่ค่ะได้แล้วค่ะ ก็ยังไม่สวยเต็มที่เหมือนที่ได้มานั้นดอกใหญ่มากค่ะ ใหญ่กว่าเหรียญ5มาอยู่บ้านเรานี่น่าจะเหรียญ50 ตังค์นะ ค่ะ เหรียญ50 ตังค์ได้มั้ง วันนี้มีดอกไม้3 ดอกนะคะ ให้ได้ชม